วันนี้วันอาทิตย์นะครับ วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน ผม Sithichok Benjachaya ก็มาขายของในงานประจำปีวันนี้ก็จบงานไปแล้ว ระหว่างที่ไปธุระและเดินกลับมาก็ได้เห็นนักท่องเที่ยวอยู่กลุ่มหนึ่ง ก็เมื่อกี้ได้ไปสัมภาษณ์แล้วเขาก็บอกว่าเขาเป็นคนเวียดนาม คือคือเขากราบเหมือนคล้ายๆพวกธิเบตอะนะ การกราบของเขาเนี่ย เขาจะค่อยๆคืบคลานไปทีละจุดนะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะคุยกับบางคนว่าทำไมเขาต้องทำอย่างนี้เพื่ออะไร แล้วก็ทำกี่ครั้ง เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะ เห็นมาเป็นสิบได้ เป็นสิบคน มีทั้งผู้ชายและผู้หญิง
ซื้อขนมไปฝากหลานซื้อขนมไปฝากลูกอยู่ในงานทั้งหมดเดินดูเดินชมซื้อได้ไม่แพงหลัง
เนี่ย เป็นการแสดงความเคารพที่แสดงถึงความศรัทธาอย่างมากมายเลยนะ ผมก็ไม่เคยได้ศึกษาประวัติแต่เคยเห็นในโทรทัศน์ในบางรายการ เขาก็จะทำอย่างนี้ เช่น มาจากบ้านไปสู่วัด เขาก็จะคืบคลานไปทีละนิดทีละนิดนะครับ แต่ตรงนั้นถ้าเกิดว่าเป็นพื้นที่สกปรกเขาก็จะมี บางคนก็จะมีผ้ารอง แต่บางคนก็ไม่มีนะครับ
แต่เรียนพี่น้องประชาชนก็อย่าลืมตั้งใจมาแต่ไกลตั้งใจมาแต่บ้านทำบุญแล้วอย่าลืมบูชา
ช่อง Sithichok เก้านะครับ
มงคลเหรียญที่ระลึกต่างๆเรือผงต่างๆรุ่นร้อยปีรุ่นร้อยหนึ่งปีเข้าตอกหลวงพ่อมาร่วมจัดเป็น
ก็ภาษาอังกฤษผมก็ไม่ค่อยได้ใช้นะ ถ้าคนไหนคุยได้เดี๋ยวถามเล็กๆน้อยๆ
นำพิธีนำเข้าพิธีการพุทธาภิเษกปลุกเสกจัดพิธีการพุทธาภิเษกปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว
เขาก็จะกราบสามครั้งแล้วก็ขยับหนึ่งครั้ง
ที่แผนกวัตถุมงคล
Excuse me
ด้านข้างวิหาร
เดี๋ยวจะถามนิดนึง เขาก็ยิ้มเป็นมิตรนะ
ขวามือหลวงพ่อพระล่วง
ถามทีแรกเขาบอกว่าพวกเขามาจากเวียดนาม
เข้าตอบพระล่วง
อันนี้ก็จะคือกราบไหว้พระ Excuse me, uh, can you speak English? I I I want to know this my YouTube channel. Where you from?
I'm Vietnam.
อ่า เธอมาจากเวียดนาม เอา what what about it?
Why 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 do
Just pray.
uh respect Buddha?
Yes.
Uh this this
Yes.
all all Setiya
Mm, all around.
all
Yes, all around.
all all คือคือคือเขาก็กราบไหว้ทั้งหมด อ่า like Tibet like Tibet culture
Mm, it's the same.
same อ๋อแล้วแล้ว you Buddha Buddha อ่า respect Buddha
Oh, oh, sorry, I'm busy.
Again please อ่ามหายาน หินยานเออ I can't speak English <laughs> อ๋ออ่า never never mind thank you thank you very much welcome to Thailand
Yes.
อนุโมทนาบุญด้วยนะ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ก็ได้ได้รับความรู้บางอย่าง เขาบอกว่าก็คล้ายๆกับทิเบตนะ ตรงนี้ แต่ผมก็ ต้องบอกนิดนึงว่าก็ด้านภาษานี้ไม่ได้ใช้นะ ก็คงจะสื่อสารไม่ได้เยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูดิเขามาจากเวียดนามครับ ก็อันนี้นักท่องเที่ยวนะ ช่อง YouTube Sithichok เก้า คือคือเขามาจากเวียดนามแล้วก็คล้ายๆทิเบต แต่แต่แต่ถามไม่ได้เยอะนี่ผมไม่เก่งภาษาอังกฤษด้านนี้ อันนี้มาจากจังหวัดไหนครับ ออกออกช่องผมไหมออกออกได้ไหมไม่ไม่ห่วงตัวนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่าเดี๋ยวนี้ก็เจอกลุ่มนักท่องเที่ยวนะ ตอนนี้อยู่ในช่วงหมดงานประจำปีไปหนึ่งวัน
ใช่ค่ะ
เขามีเก้าวัน สิบเอ็ดถึงสิบเก้า แต่แต่แต่ร้านค้ายังอยู่เยอะอยู่ ก็ก็เดินเที่ยวได้ครับ แต่ถ้ามาหลังจากนี้บางร้านไปละแป๊บเดียวเขาเก็บร้านหมดแล้วครับ ชาวนครปฐมยินดีต้อนรับผมคนนครปฐมครับครับสวัสดีครับ ช่อง YouTube เก้า ไปพิมพ์คำว่าหลับลึกครับ หลับลึกแล้วก็เข้าไปเดี๋ยวจะเจอเรื่องคลิปเนี้ย
อ๋อต้มยำปลาช่อน หนูหาหนูหาแต่ยังไม่เจอเลยจะไปได้ไงอ่ะ อะไรไม่ขึ้นนะครับ
เป็นกราบไหว้ เป็นศรัทธาที่ดูจะโอ้โหดูยิ่งใหญ่ดีเนาะ
เอาไม่ไป
นะครับ แล้วก็เขาก็จะขยับเขยื้อนไปพอประมาณ
หนูหาลูกหนูยังไม่เจอเลยลูกหนูไปเล่นที่ไหนไม่รู้
ในกี่เมตรหรือกี่อะไร
ไปเล่นกับไอโอ
เท่าที่เคยเห็นที่เวียดนามก็จะแบบเขยื้อนไปหน่อยนึงแต่นี่ก็อาจจะแบบมีพักมีเบรกแล้วเดินไปในจุดที่เขาต้องการจะกราบไหว้ต่อ เท่าที่ดูตรงนี้ก็คือเหมือนจะตามพระพุทธรูปนะ โอเค
ต้มยำปลาช่อนห้องครัว ไปไปแล้วก็ลงไปน้ำ
นี่ก็มองมาจากมุมที่เขา ผมมานั่งอยู่ใกล้กับพระพุทธรูปนะครับ พอเสร็จสามครั้งเขาก็จะเดินต่อไป นะครับ โอเค อันนี้เป็นผู้ชาย ชาวเวียดนามก็เสร็จพอดี เดี๋ยวจะจะถ่ายด้านหน้าคนที่กราบยังไม่เสร็จ คงจะถ่ายได้ข้างๆเพราะด้านหน้าเป็นพระพุทธรูป อ่าเจอคนนี้แล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะจบคลิปนี้ด้วยการกราบสามครั้งของ ชายหนุ่มคนนี้นะครับ เขาเรียกว่าการกราบแบบอะไรผมก็ไม่เคยจำไว้นะ แต่ก็รู้อยู่อย่างว่า โอ้ต่างจากศาสนาพุทธหรือคนไทยของเรานะที่แค่นั่งท่าเบญจคประดิษฐ์แล้วก็กราบสามครั้งงามๆอันนี้เขาจะทุ่มเทกายทั้งตัวเลยนะครับแล้วก็ยกมือท่วมหัว ขึ้นมาบนหัวแล้วก็ลุกขึ้นแล้วก็ลง โอเค สาธุ สาธุ ผมพูดคำว่าสาธุเอาไว้ยิ้มนะ โอเคสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามช่อง Sithichok เก้านะครับ ก็ไม่บ่อยครั้งที่จะได้เห็นภาพแบบนี้นะนานๆเขาจะมาผม ขึ้นมาก็ ขายของบนเนี้ยองค์พระปฐมเจดีย์เนี่ยในงานประจำปีเนี่ยก็จะเห็นสัก พวกนี้อาจจะเป็นกลุ่มที่สองหรือสามไม่แน่ใจนะครับแต่นานๆทีนานปีนานปีจะได้เห็นเขามาสักทีครับสวัสดีครับ ที่นี่องค์พระปฐมเจดีย์ จังหวัดนครปฐม ก่อนจบก็ พามาดู ร้านที่ผมมาขายของสักนิด ก่อนกราบเขามีอธิษฐานด้วยนะไม่รู้ว่าเป็น บทสวดหรือเป็นอะไร นี่ ร้านของพี่สาว และผมเองนะครับของเหนือ แล้วก็มีของภาคอื่นประยุกต์ผสมนิดหน่อย นะครับ ใครสนใจมาเจอก็เข้ามาอุดหนุนทักทายได้ นะครับ จะเขียนป้ายว่า ของภาคเหนือเชียงใหม่ มาเป็นประจำทุกปีปีละหนึ่งครั้งบนองค์พระปฐมเจดีย์นี้ โอเคสวัสดีครับ แจยิ้มหน่อย ก็เป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยวชาวไทยว่าเขาทำอะไรกัน เข้าไปดูได้นะครับเข้าไปดูได้ ขอมาขายของด้วยผมมาขายของสวัสดีครับ เป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวเวียดนามนะครับ ที่แสดงการกราบไหว้พระพุทธเจ้า และเจดีย์ ด้วยความศรัทธาเคารพ นะครับ เป็นการแสดงความเคารพแบบ เขาเรียกว่านอบน้อมทุ่มกาย เหมือนจะถวายชีวิตเลยนะครับ สำหรับคนไทย ที่ได้เห็น วัฒนธรรมจะเรียกว่าวัฒนธรรมได้ไหม ก็เป็นอะไรที่ต้องบอกว่าอืมเขาศรัทธามากมายนะ แต่ถ้าเทียบกับศาสนาพุทธเราชาวพุทธที่กราบไหว้เราก็ศรัทธาเช่นกันด้วยใจแต่อาจจะไม่ถึงขนาดนี้นะครับ ที่นี่ นครปฐม องค์พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐมนะครับ ก็น่าอนุโมทนาบุญ
อย่าบอกนะ ไปแล้วเรียบร้อย นี่ไงเดี๋ยว
ไหนว่าเขาบอกว่า อย่างนั้นนะเด็ก ออกมาแต่เช้าแล้ว โอ้ยอยู่แล้วเดี๋ยวต้องโดนถ้าลงวิ่งออกมาคู่กันด้วยนะ ไม่ทำงานบงงานบ้านหาข้าวให้แม่ก่อนนะ กินนะ กินนะ อ่ะกินเลยกินเลย